วิธีการเปลี่ยนโหมดของวิทยุนะครับสำหรับ Alpine FM 1 นะครับ FM 2 แล้วก็ AM นะครับ โอเคนะครับ Test AUX
สิให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตาย มึงหูบ่ บ่ได้สนมือสันวันดีไผสิมีแห้งก็สร้าง
Test การอ่านแผ่น แผ่น DVD นะครับ โอเคนะครับ Test การอ่านแผ่น CD โอเคครับ